สวัสดีครับวันนี้มาชมการยกลอบ EP ที่ 19 นะครับ วันนี้น้ำ5ค่ำแล้วนะครับ วันนี้ไม่รู้ผมจะได้ปูหรือเปล่านะครับแต่ก็ทำใจไว้แล้วนะครับว่าน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ ผมวางไว้ทั้งหมดซ้ำเพื่อนทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับไปดูกันนะครับว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะชั่งให้ดูนะครับว่าได้กี่น้ำหนักรวมกี่กิโลนะครับ โอเคครับ วางไว้ข้างหน้า3ลูกนะครับ ไปดูกันนะครับจะได้สัก1ตัวไหม3ลูก3ลูกได้3ตัวนะครับอันนี้ตัวเล็ก อันนี้ปูเมียกับปูใหญ่นะครับ จุดนี้ผมจมไว้6ลูกนะครับ6ลูกได้3ตัว ไปจุดที่2กันต่อเลยครับ จุดที่2นี้วางไว้6ลูกนะครับ อันนี้ลูกที่1นะครับ ได้ปูเมียตัวใหญ่นะครับ2ลูกได้1ตัวนะครับ ข้างหน้าโน้มีอีก2ลูกสุดท้ายนะครับของจุดนี้2ลูกได้เพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ จุดนี้ทั้งหมด6ลูกได้3ตัวนะครับ ไปจุดที่3ต่อเลยครับ จุดที่3นี้จมไว้7ลูกนะครับ ลูกที่1นะครับ ได้2ตัวนะครับ ลูกที่2ได้1ตัว ยกมา3ลูกถุงเหยื่อหายหมดนะครับ ลูกที่1ลูกที่2ยังดีที่มีปูนะครับถุงเหยื่อหาย ทั้งลมทั้งฝนนะครับ จุดที่3ได้3ตัวนะครับ ไปดูจุดที่4กันต่อนะครับ จุดที่4จมไว้12ลูกนะครับ มาดูลูกนี้นะครับลูกพิฆาตเลยลูกนี้ ได้ปูประจำนะครับ ได้2ตัวนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรจะถุงเหยื่อไปกินหมดนะครับ ถุงเหยื่อหายไป10กว่าลูกแล้วนะครับ10กว่าลูกเกือบ20ลูกแล้ว ได้ตัวเล็ก1ตัวนะครับ ได้2ตัว จุดที่4 10กว่าลูกนะครับ10กว่าลูกได้7ตัวนะครับ ไปดู7จุดที่5กันต่อนะครับ จุดที่5นะครับ จุดที่5ผมวางไว้5ลูกนะครับ น่าจะไม่ได้สักตัวนะครับลิงทั้งนั้นเลย ไปดูกันครับ ขี่เรือมาจอดปุ๊บลิงวิ่งเต็มหมดเลยครับ20-30ตัว ไม่โดนลิงยกนะครับลูกนี้ ได้1ตัวครับ ผมแอบทุ่นไว้ในน้ำนะครับ จุดนี้ผมวางไว้6ลูกนะครับ ลูกนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ ที่จริงได้2ตัวนะครับมันตายตัวหนึ่ง โดนคีบตัวหนึ่ง ปูใหญ่2ตัวนะครับ ลูกนี้ที่ผมลงคลิปเมื่อวานนะครับคลิปตอนจม จุดที่6ได้3ตัวนะครับ ไปดูจุดที่7กันต่อเลยครับ จุดที่7นะครับวางไว้ 7-8 ลูกนะครับ โอ้รอบแหก รอบขาดครับรูเบอร์เริ่มเลย น่าจะปูเมียหรือว่าปูกระเทย มือใส่ได้บายๆเลย ได้ปูเล็กครับ จุดนี้ได้2ตัวนะครับไปดูจุดที่8กันต่อครับ จุดที่8นี้ผมวางไว้3ลูกนะครับ1ตัวนะครับ ตัวเล็ก1ตัว ตรงนี้จมไว้1ลูกนะครับ ได้1ตัวนะครับตัวสวย จุดที่10นะครับวางไว้5-6ลูกนะครับ ได้3ตัวนะครับ ลูกสุดท้ายของจุดที่10นะครับ จุดนี้ผมได้ปูบ่อย จุดที่10 5ลูกได้5ตัวนะครับ ได้อยู่นะครับจุดนี้ ได้ปูเล็ก1ตัว จุดนี้วางไว้5ลูกนะครับ ลูกแรกได้1ตัวนะครับ1ตัวนะครับ ลูกสุดท้ายของจุดนี้นะครับ ได้1ตัวนะครับ ตอนนี้เหลืออีก1จุดสุดท้ายนะครับวางไว้4ลูกนะครับ เหลือ4ลูกสุดท้าย ปูเมียก้ามเดียวนะครับ จะได้สักตัวหรือเปล่าลูกสุดท้าย ได้ตัวนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนมัดปูเสร็จนะครับ ก่อนจะไปดูผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ได้40กว่าตัวนะครับ นี่เป็นปูไข่นะครับ อันนี้เป็นปูใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักรวมกันนะครับได้กี่กิโล นี่นะครับ ได้10กิโลนะ